ไอ้จากลาดปลาเค้าไปจนถึงเกษตรนวมินทร์นี่ชนไปจนถึงกาญจนาภิเษกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไปเชื่อมเลยอันนี้
ใช่ครับ
ทำแน่ๆ
แน่ๆครับก็ตอนนี้เอาเรื่องเข้าจ่อเข้าครม.ไป2
โอเค
ครั้งแล้ว
ค่ะ
แต่มียุบสภาไปก่อนก็เลย ตีกลับมาแต่คิดว่าเรื่องนี้ไม่นานปัญหาทุกฝ่ายยอมรับ
โอเค
ทำกัน
อันนี้ผมถามนิดนึงก่อนที่จะไปถึงตรงที่นั่นอันนี้
อืม
การทางพิเศษเป็นคนทำเอง
ถูกต้องครับ
จ่ายเงินในการทำเอง
ใช่ครับ
ท่อนนี้ไม่มีการเวนคืนที่ดิน
ไม่มีครับ
เพราะว่ามันเป็นที่ที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหม
เก็บแล้วใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีคนที่เช่าที่แล้วไม่ยอมออกซึ่งถึงเวลาคุณต้องไปแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าแถวนั้นผมก็จะเห็นมีอะไรสมพงษ์โภชนา
สมมุม
ไอ้ตลาดหัวมุม
ตลาดหัวมุมตลาดหัวมุมใช่ครับ
แล้วก็มีไอ้ที่เป็นไอ้เดอะวอล์ก
ค่ะ
Index The Walk ครับ
ที่มาใช้อะไรเงี้ย
อา
แต่งั้นเขาจะทำเป็นลูปใช่ไหมขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับ
ลงด้วยอะไรด้วยอันนี้จบอันนี้จะประมาณเมื่อไหร่
ใช่ ที่ดีไซน์ไว้ก็คือปี 69 เข้าครม.นะครับก็เริ่มก่อสร้างประมาณปี 70 ก็ได้ใช้ปี 73
ล้อมรั้วสังกะสีปี
70 ครับ
70แล้วก็ได้วิ่งปี
อืม
ใช่ครับ
73ซึ่งอันนี้ก็ไม่สุดทาง
ไม่สุด
แต่ถ้าเกิดว่าทำตรงนั้นมาแล้วตรงนี้ทำด้วยก็เชื่อมกันไป
มันก็เป็นเส้นยาวๆไปเลยก็
โอเค
มันเกิดการแยกรถวิ่งไกลใกล้ออกจากกันทำให้ level of service มันดีขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม